ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่กับผม mystyle marvel และในวันนี้ครับ เราจะพูดถึงมังงะตอนใหม่ของ Made in abyss ที่รอถึง แปด เดือนเลยทีเดียว แต่ในตอนนี้นั้นเป็นตอนที่สนุกมาก และก็มีข้อสงสัยมากมายเช่นกัน จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เนื้อเรื่องถูกย้อนย้อนกลับมาก่อนที่ตัวของริโกะจะได้เจอกับบอนดิวด้วยซ้ำ เผลอๆเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นก่อนตอนที่ตัวนาจิเจอกับบอนดิวด้วย มันเป็นช่วงที่ตัวของบอนดิวกำลังทดลองอะไรบางอย่างอยู่ และเขาก็รู้สึกได้ว่ามีคนไม่พึงประสงค์เข้ามาที่อินโดฟอนต์ ซึ่งกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มเฮลเฮกกลุ่มเรือต้องสาปของสลาโจนั่นเอง เธอได้รีบเข้ามาอย่างเร่งรีบเพื่อที่จะผ่านตัวของอบีชั้นที่ ห้า ไปชั้นที่ หก ได้ด้วยการ Last Drive และในที่สุดครับโนวิดเขาสองคนนี้ก็ได้เผชิญหน้ากัน ตัวของสลาโจครับได้พูดคุยกับตัวของบอนดิวเพราะว่าตัวเธอนั้นต้องการจะผ่าน Last Drive เพื่อไปสู่อบีชั้นที่ หก แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ครับ ตัวบอนดิวเขาบอกว่าการที่จะลงอบีชั้นที่ หก ผ่าน Last Drive ได้นั้นจำเป็นต้องส่งเรื่องของตัวเองไปสู่เบื้องบนซะก่อน เป็นต้องใช้เวลารอค่อนข้างนานเพื่อจะลงสู่ Last Drive ได้ อาจใช้เวลาถึงเจ็ดวันด้วยซ้ำ แต่ตัวของสลาโจครับ เธอรอไม่ได้ด้วยเหตุผลบางประการแถมยังด่าตัวของบอนเดียวกลับไปด้วยว่าไอ้หน้ากากหัวทึบเอ้ย ก่อนที่จะเริ่มมีปากเสียงกันครับ คนคนหนึ่งในกลุ่มของสลาโจเขาได้เข้ามาห้ามเอาไว้ เขาบอกเหตุผลว่าสาเหตุที่กลุ่มของสลาโจต้องรีบมา เพราะว่าได้มีสมาชิกของเขาบางคนลงไปที่อบีชั้นที่หกแต่ไร้การติดต่อโดยเหตุผลเพราะภารกิจการตามหามิโกะที่หายไป บอนดิวก็เลยพูดแทงใจดำกลับไปครับว่า โอ้ ไอ้คนที่บอกตัวเองว่าเป็นคนขี้ขลาดต้องการจะท้าทายอบิสโดยผ่าน Last Drive เนี่ยนะ เป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ถึงจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นครับ กลุ่มของสลาโจก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้อยู่ดี เพราะยังไงกลุ่มของเธอก็ต้องส่งเรื่องไปเบื้องบนซะก่อน และก็ดูเหมือนว่าสลาโจจะของขึ้นครับ เลยพูดสวนกลับไปว่า เอ็งนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยนะไอ้หน้าตูด ในตอนนั้นครับ กลุ่มอัมบราแฮนก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ พวกเขาเริ่มหัวร้อนเพราะการกระทำของสลาโจที่ดูหมิ่นบอนดรู แถมยังพูดก่อกวนไม่จบไม่สิ้นด้วย สลาโจเลยพูดสวนกลับไปว่าถ้าหากตัวของบอนดรูนั้นต้องการที่จะทำแบบนี้เพื่อยื้อเวลาแล้วแล้วก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ผล และอีกอย่างตัวของเธอเองก็ไม่ได้ขี้ขลาดด้วย จำไว้ด้วยนะ ไอ้หัวทึบบอนดิวของเราก็เริ่มหมดความอดทนเต็มทีเหมือนกันครับ เขาก็เลยตอกสวนไปว่ามันเป็นเรื่องแย่ที่ตัวสลาโจต้องการลง Last Drive โดยมีการขอดำเนินการมาก่อน แต่ยังไงก็ตามมันก็แปลกมากเหมือนกันที่กลุ่มของสลาโจนั้นเต็มไปด้วยกลุ่มของจูโซ หรือที่หมายถึงครึ่งคนครึ่งสัตว์ในเรื่อง Made in abyss บอนดิวบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมาก ที่ตัวของกลุ่มสลาโจนั้นเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งสัตว์ได้ หรือพูดง่ายๆก็คือกลุ่มสลาโจทั้งกลุ่มได้รับพรจากอบีมาหมดเลย มันเลยทำให้ตัวบอนดูสงสัยมากครับว่าตัวของสลาโจทำยังไงถึงทำให้กลุ่มของเธอนั้นเป็นกลุ่มจูโซได้ทั้งหมด ทั้งสองคู่ก็เริ่มมีปากเสียงก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ จนท้ายที่สุดกลุ่มอัมบราแฮนทุกคนก็เตรียมอาวุธพร้อมต่อสู้แล้ว และในตอนนี้กลายเป็นว่ากลุ่มของสลาโจ กลุ่มเรืออับปางก็ต้องสู้กลุ่มอัมบราแฮนของตัวบอนดรู และทั้งสองก็เผชิญหน้ากันในที่สุด แต่ในเรื่องก็ตัดมาโดยไม่ได้บอกผลครับว่าใครกันแน่เป็นคนชนะในศึกนี้ แต่คาดว่าเป็นตัวของสลาโจนั่นเอง เจ๊นี่ตึงจริงๆ เหตุการณ์ถูกตัดมาในปัจจุบันครับ ตอนที่สลาโจพากลุ่มริโกะไปสถานที่แห่งหนึ่ง เธอบอกว่ากลุ่มของริโกะนั้นถือว่าโชคดีมากที่สามารถผ่าน Last Dive มาได้ โดยไม่กลายเป็นเนื้อกระป๋องไวพุชก้าไปซะก่อน ซึ่งสิ่งที่สลาโจต้องการให้กลุ่มของริโกะทำก็คือการทดสอบ สลาโจต้องการทดสอบความสามารถของตัวกลุ่มริโกะ ว่ากลุ่มของริโกะนั้นจะสามารถทำให้เธอเชื่อถือได้มากแค่ไหน เพื่อจะพาลงสู่อบีชชั้นล่าง หรืออบีชชั้นที่เจ็ดนั่นเอง โดยมีเงื่อนไขว่าตัวกลุ่มของริโกะนั้นจะส่งคนมากี่คนก็ได้ ในการจัดการนิชาโกระลงให้ได้ และถ้าหากทำสำเร็จตัวของสลาโจจะพิจารณากลุ่มของริโกะใหม่อีกที ซึ่งนิชาโกระก็จะใส่อาวุธของเธอที่เป็นโล่ป้องกันมาด้วย และกลุ่มของริโกะก็เลือกจะให้เล็กออกไปคนเดียว เพราะตัวของเล็กรู้สึกได้ว่า ตัวเขารู้สึกบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับนิชาโกระและเมื่อเลิกคู่ได้แล้วทั้งสองคนก็สู้กันครับ ดุเดือดเลยทีเดียว เพราะตัวของนิชาโกระนั้นเป็นคนที่มีความถึกทนทางร่างกายเป็นอย่างมาก มาที่ส่วนของเรกุที่เน้นความว่องไวซะมากกว่า ทั้งคู่ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาครับ ตัวของเรกุก็โดนกระทืบอย่างเมามัน ถึงแม้จะไม่ตายก็ตาม จนตัวของเรกุก็เริ่มสู้ไม่ไหวครับ เขาก็เลยใช้พลังของนกหวีดขาวพุชก้าเปลี่ยนร่างของเขาให้กลายเป็นร่างสีขาว ทำให้การต่อสู้นั้นพลิกล็อกกลับมาเป็นฝ่ายของตัวเรกุอีกครั้ง แต่เรื่องที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น ซาราโจบอกให้เซรุมิกับมานาเอะนั้นหลบออกไป เพราะเธอใช้ของบางอย่าง เผื่อท่านผู้ชมไม่รู้นะครับ ตัวของเชรุมิกับมานาเอะนั้นเป็นพี่น้องกัน แต่เดิมเธอเคยโผล่ในมังงะตอนสั้นๆ ในตอนแรกก็ยังอยู่ปกตินั่นแหละครับ แต่พอตัดมาหน้าถัดไปเท่านั้นแหละ ทั้งสองคนก็เสียชีวิตด้วยเหตุผลบางประการ หรือพูดง่ายๆก็คือล่าสุดที่เราเจอเด็กสองคนนี้ครับ เธอก็กลายเป็นศพไปแล้ว แต่ไม่น่าสนใจมากครับว่าทำไมเด็กสองคนนี้ถึงกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่อาจจะเป็นหนึ่งในพลังของตัวสลาโจที่แม้แต่ตัวของบอนดรูเองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าคืออะไร เธอได้ใช้พลังของนกหวีดขาวเปลี่ยนร่างของนิชาโกระมาในอีกรูปร่างหนึ่ง รูปร่างสีขาวเหมือนตัวของเรกุเลย ทำให้ตัวของนิชาโกระสามารถโต้กลับมาได้ เรกุได้ใช้แรงสุดความสามารถเป็นแรงแบบเดียวกับที่ใช้กับตัวของริวซาไซ แล้วก็ต่อยโดนนิชาโกระเต็มๆ แต่ที่แปลกก็คือตัวของนิชาโกระนั้นไม่สะทกสะท้านเลย ทำให้เรกุโดนสวนกลับแล้วก็โดนกระทืบอีกเช่นเคย ถึงแม้จะไม่ตายเหมือนเดิมก็ตาม อยู่ดีครับเทปัสเต คนที่อยู่ในกลุ่มของสลาโจที่ถูกจับเอาไว้ ก็ได้บอกให้ทุกคนมาอาบน้ำได้แล้ว เพราะน้ำอุ่นพร้อมแล้ว และในตอนนั้นครับสลาโจก็ได้เปลี่ยนความคิด เธอบอกว่าการทดสอบนั้นจบแล้ว ให้ทุกคนกลับไปที่แคมป์แล้วไปอาบน้ำกันได้เลย แล้วก็เป็นอันจบตอนที่หกสิบสี่ครับผม นี่ถือเป็นตอนหนึ่งที่สนุกมาก และทำให้เรารู้เรื่องของสลาโจมากพอสมควรด้วย ซึ่งมันก็สมชื่อของสลาโจที่หมายถึงสลาโจผู้ลึกลับ ตัวของเธอนั้นมีแต่ความลับเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองที่แบกไว้ที่หลัง ล่าสุดสลาโจก็ให้ตัวของลูกทีมของเธอเป็นคนแบกแล้ว ไหนจะเรื่องที่บอนดิวบอกว่าตัวของสลาโจนั้นเป็นคนที่ขี้ขลาด แต่กลายเป็นว่าพอเราเจอตัวสลาโจจริงๆ เธอเป็นคนที่ปากแซบเป็นอย่างมาก ในเรื่องที่กลุ่มของสลาโจนั้นเป็นจูโซ กลุ่มของคนที่ได้รับพรจากอบีสที่มีมาในรูปร่างของสัตว์ และไหนจะเรื่องความสามารถจากนกหวีดของเธอที่สามารถมอบพลังกับให้ชาวโกระได้ และยังมีเด็กสองคนนั้นอีกนะครับ และเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าตัวของซาราโจนั้นมีพลังอะไรกันแน่ ก็เลยได้เป็นความลับสองชื่อเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมที่ยังรับชมและติดตามดูนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำมาก แต่ทำเมื่อมีโอกาสนั่นแหละครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ